เอา สวัสดีฮะ อีกหนึ่ง EP ครับผม แม่ <laughs> เพิ่งจะเปิดคลิปครับผม อีกหนึ่ง EP ใกล้ๆ กัน พิกัดเดิมครับ นี่ ปล่องเดิมอยู่นี่ มาอีกฮอบที่สอง ติ๊กบอม เหมือนเดิม บ่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับ ส่ำนี่ลาวว่าสบาย ห่วย แต่คนก็ยังสิล่มเนาะลาวว่า พุ้นล่ะ ทั่วไฮ่เด้พี่น้อง ว่ามันส่ำใดส่ำหนึ่งเด้เอา โอ้ย เหนียวปานขี้สูตร เฮ้ย อ่ะ เบิ่งรถตกหล่มอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาแล้วฮะ ท่าดึงนี่ท่าเก่าอีกแล้วนะครับ ห่วย ลงปล่องอะเด้บ้านเพิ่น <laughs> มื้อเช้าก็ถอยมานี่ละ <laughs> แล้วอาจารย์ อ้าว ถึงละ ทีมงานพิชิตนาหล่ม ตอนไถนี่ก็มาสามครับ ดึงสองไถผู้หนึ่งเด้ แต่ว่าลาวก็เฮ็ดคือเก่านะครับ โอ้ โอ้ ล้อหน้ามุดลงไปเลย โอ้ ไคแต่คันนั้นมีหม่องง่อยครับ โอ้ บวกเก่าเลย แบบว่าเอาท้องค้ำลากขึ้นไปเลยเด้เนาะ <laughs> เอาละบ่นี่ เฮ้อ อ้าย คือเจ้าสิบู๊อีกอยู่ ลาวว่าอ้ายบ่จ่งนะ ว่าซั่นว่า ลาวสายพิชิตหน้าหล่มอยู่แล้วครับ ทีมงาน จอดท่าเลย <laughs> ในบูห้อยกันเนาะ น่ะ บ่ย่านจักเม็ดนะครับ ไปต่อ คันนั้นจอดรอเลยครับ โอ้ย นั่งอยู่พุ้นแล้วบาด บ่มีหม่องดึง ดึงรถผู้ใดให้ลุม <laughs> ไม่ใช่อะไรลูก โอ้ ก็ยอม <laughs> ก็ยอมแล้วล่ะเนี่ย
ไฮ่เดียว 10 หลุมพี่น้องเลย
มาอีกก็ตกอีกหน่อยเนาะ ลบมาหอดฟังดี เขาดึงอยู่ป่า ยอมแล้ว ข้อยก็ยอมคือกันละเนี่ย โอ้ย มันข่อยเศร้าเด้ข่อย
คนติดสองเที่ยวนี่ โอ้ย
<laughs> ใจว่าใจเขาก็บ่ลงดีดอก ก็ย้าน บ่ได้บ่หอมเนาะ ตำกันอีกแล้ว มาดึงขึ้นได้บาด โอ้ ดันขึ้นได้บาด เอา เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวพาเบิ่งใหม่ ให้เพิ่นตำนะฮะ เพิ่นจะตำเลยเด้ครับผมบาดนี้ แต่ว่า โอ้ แทบบ่มีหม่องยืนเลยเด้ครับ ผู้ตำก็บ่มีหม่องยืน ผู้ถ่ายก็บ่มีหม่องยืน บ่กล้าลงไปครับ ย้านลม ลมแฮงนะ อ่ะ ขึ้นบ่ โอ้ ผู้นั้นดากลงล่ะ บ่ตีงครับคันนี้ ข้อยก็บ่จักแนวนำแล้วล่ะ พุ้นล่ะ โอ้ย ขึ้นในดงพุ้นบาด เอ้า ขึ้นจากหลุมนี่ได้ก็น่าสิพอสมมาพาควรแล้วเนาะครับ คิดว่าน่าจะบ่ไหวแล้วนะฮะ แต่ว่าทีมงานเพิ่นใจสู้อีหลีเด้ ผมก็อ่านใจบ่ออกดอก เพิ่นอาจจะบู๊ต่อก็ได้ เพราะว่าผมเห็นเพิ่นเฮ็ด โอ้ บู๊แฮงครับ เออ ถอยบ่ออกแล้วบัดนี้ เอา เข้าดงเลยครับ เดี๋ยวให้เพิ่นตั้งหลักด้วยบาด คลิปหน้าผมสิพาเบิ่งครับ คลิปนี้คือจะบ่ขึ้นนะผมว่า เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวให้เพิ่นตั้งหลักก่อนนะฮะ